ฐานฐานเนี่ยเด็กนักเรียนเนี่ยจะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรครับผม
อ๋อ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะ ตรงนี้คือเรียกว่าเตาพลังงานเขียวนะครับ ทุกคนเนี่ยก็ต้องกินข้าว
<laughs> ครับผม
รับประทานอาหารทุกวันนะ
ใช่ครับ
ไอ้นั่นที่เรื่องว่าจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับ
โดยที่ไม่ต้องใช้พลังงานไฟฟ้า
แต่ทีนี้ไอ้พลังงานที่เราใช้ทุกวันนี้ใช้ไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช้ไฟฟ้าแล้วไฟฟ้าเนี่ยมันต้องเสียตังค์ อีกอย่างทุกวันนี้ก็จะไม่พอ มันมีหนทางอื่นไหมล่ะที่เราจะเอาเอาพลังงานที่โดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้าครูก็เลยคิดเตาแบบนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะใช้หุงข้าวประกอบอาหารได้ทุกชนิดเลยนะครับ
สำหรับหุงข้าว อ๋อครับผม
ก็เลยเรียกว่าเตาพลังงานเขียวขึ้นมา
น้องแพรวใช่ไหม
แล้วค่ะ
ฮะ
แพ้
แพรวอ่ะโอเคครับอ่ะ
สำหรับการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ มันแน่นอนอยู่แล้วค่ะ พอดีว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ไฟฟ้าของเราก็จะหมดไปดังนั้นมันจึงเป็นพลังงานที่สำคัญที่จะ
ครับผม โดยที่ไม่ใช้พลังงานไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เออ
แล้วไอ้ตัวเนี่ยเขาสามารถนำไปทำอะไรได้ครับเนี่ย
โอ้ยทำได้หลายอย่างเลยค่ะ ต้มหุง
หุงต้ม
ก็ไม่น่าถามมันเนาะ
ผัดก็ได้ค่ะถ้าพี่ขุนจะผัดนะคะ
อ๋อครับผมนี่ก็คือเป็น
อยากสงสัยว่าทำไม
น้องๆ
โอ๊ย ตกใจตกใจเลย จะจับตัวเองเข้าหม้อ ตัวนี้เนี่ยทำง่ายเปล่าทำง่ายหรือเปล่า
ทำง่ายค่ะ สะดวกง่ายค่ะ แต่เราจะมีแบบเอามาวางไว้ค่ะ แล้วก็เอาปูนโบกเข้าไปเลยค่ะ
ก็ ขอบคุณน้องๆทั้ง
ขอบคุณน้องๆมากครับ
สี่คนมาก